ป๊าม้า เมื่อเมื่อเมื่อวานด้วงกอดให้กำลังใจเพื่อน
<laughs> ใช่ใช่คุณคุณพูดแค่นั้นเลย
แล้วก็บอกแบบนี้ แล้วก็ทำให้ดู หรือไม่ต้องแบบนี้ มันดูร้อนตัวไปปะ
เอางี้ดีกว่าถ้าเกิดคุณไม่อยากพูดเดี๋ยวผมไปพูดให้ก็ได้
<laughs> จะพูดว่า
แต่ว่า แต่ <laughs> ก็เดี๋ยวผมไปพูดให้ไงว่าเออเมื่อวานผมกอดกับด้วงครับ
If you having girl problem, I feel bad for your son. I got a ninety-nine problem, but a bitch ain't one.
โอ้โหไฟมาเต็มเลยอ่ะทันไหมเนี่ย เนี่ยมันต้องไปทางลัดแล้วอ่ะจังหวะเนี้ย อันนี้น่าจะไปได้อื้อ ห่วยเอ้ยเพิ่งซ่อมมา
แป๊บเดียวค่ะป๊า
ขอค่าซ่อมด้วยครับ
เอ๊ะ
คุณทำรถผมพังอ่ะผมเพิ่งซ่อมเมื่อกี้เองนะ
คุณเหรอ นนดูเอ๊ะจริงเหรอขอโทษโดนดูก็คุณขับหนีไปไหนอ่ะ
ใช่ไม่ ก็ผมผมจะรีบไปซ่อมไฟอ่ะผมเห็นไฟมันมาพอดีเลยอ่ะ
เอ๊ะ เอาเหรอเอ้ยงั้นไปซ่อมไฟดิ
ไม่ทันแล้วผมว่า
ขอโทษ
ทำไมคุณขับรถเฟี้ยวยังไง ว่าแต่คุณไม่ทำงานแล้วเนี่ย
พูดมาพูดตรงๆครับเออผมหนีงานมาพูดมา
ฮะ <laughs> นี่นี่คุณหนีงานมาเหรอเนี่ย
พูดมา เออเมื่อกี้ป๊าป๊าโทรมา
ว่าแต่คุณไม่มีรองเท้าใส่อะผมซื้อให้ไหม
ไม่ <laughs> เป็นไร
ระวังกระจกบาดนะคุณ
ผมชอบโดนกระจกบาด นี่
<laughs>
เฮ้ เฮ้ยทำไงอ่ะเครียดคุยคือมีเรื่อง
คุณเป็นอะไร
มีเรื่องจะคุยด้วยแต่ว่ามันแบบมันหนีงานมาแล้วมันโดนตามมาเครียดอ่ะ
คุณ คุณก็ไปทำงานก่อนดิคุณคุณคุณทำงานนานไหมอะ
แล้วคุยวัน อาจจะนาน
คุณคุณอย่าหนีงานดิคุณทำอย่างนี้ไม่ถูกนะเนี่ย
ทำถูกผมย่องออกมาเลย
<laughs> แล้วไม่มีใครรู้เหรอ
ก็นี่ไงป๊าป๊าโทรโทรตามไง
คุณกลับไปทำเลยเดี๋ยวโดนดุอ่ะ
ไม่บอกว่าเพื่อนบังคับให้มา
เฮ้ยคุณแล้วผมว่าซวยดิงั้นน่ะ
คุณก็ซวยสิ เนอะป๊ายิงอ่ะ
ไม่เป็นไรผมยอมก็ได้อะ
คุณเพชรเพิ่งเคลียร์กับป๊าป๊าไปเองอ่ะ
นั่นแหละคุณอะหาเรื่องให้ผมมาเนี่ยตอนเนี้ย
เราหาเรื่องกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่รู้หรือไง
ฮะเราหาเรื่องกันเหรอ
เราอ่ะ ผมนี่แหละโอเค
เรา ทำไมอะเราไม่ได้หาเรื่องเลยนะ
จะหาเรื่องทำไมจะไม่หาเรื่องล่ะ
ไม่นะผมว่าไม่เห็นจะมีปัญหาตรงไหนเลย
ต้องถามคำถามเดียว
อ่า
มันได้ไม่คาใจ
โอเค
เมื่อวานผมได้ขืนใจคุณหรือเปล่า
คุณอย่าพูดอย่างนั้นดิไม่ได้ขืนใจ
โอเค ไม่ได้ขืนใจเนาะ
ใช่ไม่ได้ขืนใจเขาเขาเรียกว่าเต็มใจ
โอเค โอเค แล้วช่วงนี้คุณอยากกินของเปรี้ยวหรือเปล่า
แค่นี้เหรอ
ฮะ ไม่ใช่ไหม
ไม่นะผมไม่ผมไม่ผมผมว่าไม่นะ
ฮะ
ผมคุมดีอะดิ
โอเค เรา คือเราพอเราไม่เคยทำเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดผลอะไรตามมาถูกปะ
ผมมันไม่เคยทำแต่คุณนะเคยทำคุณอย่ามาโกหก อย่าบอกนะว่าคุณท้องอะแค่นี้ท้องก็แบบเนี้ย
คุณนั่นแหละที่ท้องผมจะท้องได้ยังไงผมเป็นคนทำ
ก็ผม ผมเป็นผู้ชาย
เอาเหรอ
มันจะง่ายขนาดนั้นเหรอคุณเราทำกันครั้งเดียวเองนะ
ไม่รู้ ก็แค่ถามดูว่าสรุปไม่ได้ท้องใช่ไหม
ผมไม่นะคุณนะ
ก็ไม่นะ โอเคงั้นถือว่า ผ่านไปได้ด้วยดี จะได้บอกผู้ใหญ่ไง
จะบอกผู้ใหญ่เลยเหรอคุณเดี๋ยวใจเย็นดีเราไม่ได้ทำอะไรกันเลย
ก็ หรือว่ามันจะเป็นการโลกวะ
คุณคุณจะไปบอกใครเขาถามเหรอ
ไม่รู้ปกติคือบ้านผมทำอะไรก็บอกกันทุกอย่างอ่ะ
ไม่ถ้าอย่างนั้นจริงๆแล้วคุณบอกก็ได้นะเพราะว่ามันก็ ผมว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรนะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ผมว่าคุณบอกตรงๆก็ได้เพราะว่า ปกติคุณจะบอกกันทุกเรื่องถูกไหม
ถูก
ใช่งั้นคุณก็ควรบอกเพราะว่ามันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ
ถูก
ใช่ไหม
มันคือการกระทำเพื่อ เจตนาที่ดี
ใช่ คุณจะคิดมากทำไมเนี่ย
หรือว่าแบบว่า ขืนใจ
ไม่คุณไม่ได้ใจ
โอเค
ใช้คำว่าไม่ทันได้ตั้งตัวดีกว่า
ไม่ทันได้ตั้งตัวอย่างนั้นเหรอผมใช้กำลังเอาหัวโขกคุณให้คุณมึนด้วยนะ
ใช่
ก่อนที่ผมจะกระทำอ่ะ
เออว่ะใช่คุณรุนแรงจังนะ
นิดนึงถือว่าผ่านพ้นไปเนาะถ้าอย่างนั้นคือเคลียร์จบ
ใช่แต่คุณอาจจะต้องไปเคลียร์กันที่บ้านนะผมว่าถ้าคุณบอกอะ
<coughs> เออขอคิดก่อนแล้วกันมันทำมันมันก็ไม่มีอะไรหรือป่ะ
ใช่จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรอ่ะก็แค่ คุณก็เดินไปบอกป้าคุณเลยว่าเราก็แค่ใช้ภาษากาย
<laughs>
คุณไม่เคยฟังเหรอโปเตโต้อ่ะคุณ
ไม่เคย ไม่เคยฟังแต่ว่าฟังดูแล้วมันไม่ ไม่ค่อยปลอดภัยอะ
ไม่หมายถึงว่าเขาเรียกว่าการให้กำลังใจกันผ่านภาษากายไงคุณไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างนั้นคุณอย่าคิดลึกสิถูกต้อง
เนาะให้กำลังใจเพื่อน ป๊าป๊าต้องให้กำลังใจเพื่อนเมื่อวานนี้เอามาแม่หรือว่าผมกอดป๊าก่อนแล้วผมก็ทำเป็นพูดขึ้นมาแบบ
ใช่ด้วย
สบาย
คุณก็เอางี้ผมคิดออกแล้วคุณเดินไปบอกป้ากับม้าคุณเลยพร้อมกันเลยนะแบบสองคน
ๆอ่ะ ว่า ค่ะ
เมื่อเมื่อวานด้วงให้กำลังใจเพื่อนด้วยการใช้ภาษากาย
ตอนสมมุติคุณเป็นพ่อ
โอเค
แล้วลูกสาวคุณเดินมาบอกว่า เมื่อวานหนูให้กำลังใจเพื่อนด้วยภาษากาย
แล้วพ่อคุณก็จะทำอย่างนี้ชัวร์เชื่อผมดิ
<laughs> เอ้าเราจะพูดว่ายังไงดีอะ
ผมว่าคุณต้องพูดสุดท้ายยังไงคุณก็ต้องพูดอยู่ดีเพราะว่าคุณอะโกหกไม่เป็น
เออดีแล้วทำยังไงคือแบบแค่ยังไม่ได้พูดอะไรมาม้ายัง รู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆเลย
ให้ผมไปบอกให้ไหมอะ
คุณ คุณเป็นคนโกหกเก่งไหมหุ้ยจริงเหรอ
แต่ผมโกหกโกหกเก่งอยู่นะผมว่า
คุณเป็นคนโกหกเก่งเหรอ
ใช่ผมโกหกเก่งว่า
เวลาโกหกทำยังไง เซตเรื่องราวมาก่อนเนาะโอ๊ย
ผมก็ทำ ไม่ผมทำหน้ามึนเลยแล้วก็พูดพูดพูดไปเลย
เอ้าคุณก็ต้องแต่งเรื่องไว้ก่อนนะป่ะ
ผมก็แต่งนิดนึงได้อยู่นะผมจะให้คุณคุณจะให้ผมแต่งว่าอะไรอ่ะ
อ่ะสมมติอย่างเมื่อวานนี้ใช่ไหมพอคุณไปผมไปกับหมาม้าหมาม้าก็ถามว่าเอ้ยมีเรื่องคิดมากเหรอว่าเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าเป็นคุณคุณจะตอบว่าอะไร
เออถ้าเป็นผมไม่ คุณจะเป็นผมไม่ได้เพราะคุณพูดไม่ได้หรอก
เอ้าเผื่อไปฝึกไง
ไม่คุณทำไม่ได้
เครียดงานค่ะม้าแบบนี้ปะ
คุณจะโกหกทำไมผมว่าไม่ต้องโกหกหรอกมันไม่ดีนะการโกหกอ่ะ
จริงอะดิ
ใช่เพราะถ้าเกิดคุณโกหกป๊ากับม้าอย่างนี้คุณก็จะต้องโกหกผมด้วยในอนาคตซึ่งมันเป็นเรื่องไม่ดีคุณไม่ควรทำ
ถูกผมคิดเรื่องไม่ทันนะดิ แต่คนที่โกหกเป็นเขาก็เก่งอะ
ก็ก็นิดนึงนะผมว่า
มันก็คือแบบเอาตัวรอดได้อะเข้าใจหรือเปล่า
เอาตัวรอดแต่
ผมอยากเอาตัวรอดมาก
จริงๆแล้วถ้าเกิดคุณ เออเขาสงสัยคุณเหรอ
ก็สงสัย
แล้วคุณอยากบอกเขาไหมอะ
อยากบอกตั้งแต่เขายังไม่สงสัยแล้วเว้ย
งั้นคุณก็ควรบอกนะถ้าคุณอยากบอกอะ
ป๊าม้า เมื่อเมื่อเมื่อวานนุ่งกอดให้กำลังใจเพื่อน
ใช่ใช่คุณคุณพูดแค่นั้นเลย
แล้วก็บอกแบบนี้แล้วก็ทำให้ดู หรือไม่ต้องแบบนี้ มันดูร้อนตัวไปปะ
เอางี้ดีกว่าถ้าเกิดคุณไม่อยากพูดเดี๋ยวผมไปพูดให้ก็ได้
<laughs> จะพูดว่า
แต่ว่า แต่ <laughs> ก็เดี๋ยวผมไปพูดให้ไงว่าเออเมื่อวานผมกอดกับด้วงครับ มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอคุณ การที่กอดผมมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันไม่ได้แย่ ไม่มันไม่ได้แย่มันไม่ได้แย่ คือตอนแรกผมคิดว่าพอประกอดเสร็จใช่ไหมคุณก็บอกว่า คุณทำเสียงแข็งแล้วคุณก็บอกว่า นี่ว่าครั้งแรกของผมเลยนะอะไรแบบเนี้ย
ไม่ก็ผมบอกเฉยๆเพราะผมไม่เคยไม่เคยโดนใครกอดเลย
ก็นั่นแหละด้วงเลยนึกว่าด้วงขืนใจคุณเพชรไงแล้วหลังจากนั้นด้วงก็เลยแบบว่า เครียด
ไม่คุณจะขืนใจผมได้ไงผมเป็นคนกอดคุณก่อนนะ เอายังไงดีนะ
ป๊าป๊าเมื่อวานด้วงกอดให้กำลังใจเพื่อน แบบนี้เป็นไง
แล้วคุณพ่อคุณก็จะทำอย่างนี้
จริงเหรอ
ไม่เขาอาจจะไม่ทำคุณก็ได้นะเอ้ยคุณ
หรือไม่บอก
ผมว่าแล้วแต่คุณดีกว่าคุณเลือกดีกว่า ถ้าไม่บอกแล้วคุณจะคิดมากหรือเปล่า
ก็จะรู้สึกผิด
ไม่อะแต่ตอนนี้ผมว่าคุณไม่น่าจะโดนเรื่องเรื่องกอดผมหรอกน่าจะโดนเรื่องโดดงานเนี่ยตอนนี้
เรื่องงานเหรอ <laughs> จริงด้วยสินะ แล้วทำยังไงอะไม่อยากให้เหงาอะ ซ่อมไฟคนเดียวได้ใช่ไหม
ได้สิผมถนัด
หาเพื่อนให้ไหมมีเพื่อนไหมในโทรศัพท์อะ
มีผมมีเพื่อนแต่ว่าเพื่อนผมตกปลาสิเดี๋ยวผมหาแถวนี้ก็ได้เวลาตายผมก็จะเจอเพื่อนบ่อยๆนะ
เวลาตายทำไมถึงเจอเพื่อนอะ
เจอเพื่อนผมเจอหมอไง แต่ผมก็อยู่คนเดียวชินละ
เนี่ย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  <laughs> ชินแล้วเหรอ
ใช่จะให้ผมไปบอกพ่อคุณเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมคิดว่า เอาไง ผมก็ทำเป็นไปบอกแบบสบายๆแล้วเดี๋ยวมารายงาน ถ้าเราจะบอกด้วยกันวันนี้ปามาคงไม่ว่าง
เอาเป็นงั้นพรุ่งนี้ก็ได้นะ
พรุ่งนี้บอกด้วยกันเหรอ
ใช่เดี๋ยวผมไปบอกพรุ่งนี้
มันจะหนักเกินไปหรือเปล่าคุณ
ผมว่าไม่น่าหลังมันไม่มันไม่น่าเป็นปัญหาอะไรขนาดนั้นอะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ ผมยังไม่พูด
โอเคงั้นเดี๋ยวผมพูดให้พรุ่งนี้โอเคไหม
ช่วยไปคิดคำที่มันไม่ใช่คำว่าภาษากายหรืออะไรได้ปะ
ได้ได้เดี๋ยวผมไปคิดมาให้
แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างอะ
วันนี้ก็ ซึมนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นอะ
ซึมทำไมเอาแบบอยากได้ดีกว่านี้เหรอ
ถูกไหมมันไม่ได้อยากได้ดีกว่านี้หรอกแต่มันแค่ควรดีกว่านี้เฉย
อ่าฮะ
งั้นคุณอะควรไปทำงานได้แล้ว
ถูกแล้ววันนี้คุณก็ควรไปได้แล้วพรุ่งนี้จะได้ดีกว่า
โอเคได้งั้นผมจะไปละคุณต้องบอกลาผมก่อน
คุณเอามือออกจากรักกระแจของคุณก่อนมาบ๊ายบายเดี๋ยวนี้เลย
โอเคได้แป๊บนึงนะ เจอกันแล้วก็
คุณเพชรการที่คุณเพชรมาทุกวันแบบนี้มันไม่ดีนะ
ทำไมหรอ
มันจะติด
เออว่ะ
ผมผมจะติด อืมเพราะฉะนั้น
งั้นผมจะมาวันเป็นวัน
<laughs> เออ
<laughs> โอเคได้ไปดีกว่า
โอเคขับรถไปให้เห็นตรงนี้
นี่เป็นไงผมล็อกรถด้วย
เลิศเก่งมากมีพัฒนาการที่ดี
ได้คุณบอกว่าผมเป็นหมา
บายเจอกัน
บ๊ายบาย
ไม่ใช่นะ บายบาย
คุณทำงานดีๆนะ
ผมจะทำงานไม่ดีเลย
ได้งั้นผม
จะทำงานดีๆ
งั้นผมจะบอกพ่อคุณว่าเราใช้ภาษากาย
<laughs> ปิ๊งปิ๊งนะ